ชายผู้กุมชะตากรรมของกัมพูชา จิตใจของเขาทำด้วยอะไร จุดเริ่มต้นของเขาคือ ทหารหนุ่มในระบอบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่เมื่อคมดาบหันมาหาตน การเอาตัวรอดคือทางเลือกเดียว เขากลับมาพร้อมกับกองทัพเวียดนาม และได้รับการสถาปนาขึ้นสู่อำนาจ เมื่อประชาชนเลือกเส้นทางประชาธิปไตย เขาปฏิเสธผลการเลือกตั้ง และใช้กำลังยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ เขาใช้ความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านเป็นเครื่องมือปลุกระดมทางการเมือง และเมื่อประชาชนลุกขึ้นทวงคืนสิทธิ์ เสียงปืนคือคำตอบ เขาใช้ศาลเป็นเครื่องมือในการกำจัดฝ่ายตรงข้าม เพื่อสร้างชัยชนะที่ไม่มีวันแพ้ และเพื่อให้อำนาจคงอยู่ตลอดกาล เขาส่งต่อประเทศให้ลูกชายครองประเทศ สุดท้าย จิตใจของเขาหลอมรวมขึ้นจากสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอด และความปรารถนาในอำนาจที่ไม่มีวันสิ้นสุด